เหมือนที่พระองค์ตรัสว่า วินโย วินโย วินัย วินัยเนี่ยจริงๆ พวกเรารู้จักวินัย วินัย วินัยคืออะไรรู้ไหม วินัยพวกเราจะแปลว่าระเบียบ ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ แต่พระองค์บัญญัติว่าข้อปฏิบัติคือมรรค ศีลที่เรียกข้อปฏิบัติ ศีลทั้งหลาย ศีลทั้งหลายเนี่ย พระองค์บัญญัติเรียกว่าสิกขาบท วินโยหรือวินัยคือ เครื่องกำจัด เครื่องทำให้สิ้น พระองค์จึงตรัสว่า สุคตะ พระสุคต พระสุคตคือสุคตะ สุคตะวินโยคืออะไร วินัยของพระสุคตคืออะไร พระสุคตคือตถาคต วินัยของพระสุคตคือ ธรรมทั้งหลายที่พระองค์ตรัสแล้วไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด ที่ประกอบด้วยอรรถะ ประกอบด้วยพยัญชนะที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง อย่าเอาไปเสริมเข้าไปใหม่ในคำของพระองค์ อย่าไปตัดออก คำของพระองค์บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น สาวกจะต้องเข้ามาฟังคำพระศาสดาอย่างเดียว เพียวๆ อย่าเอาคำสาวกอื่นที่แต่งเติมบัญญัติขึ้นมาเอง แล้วนำมาปฏิบัติในสิ่งที่ท่านเหล่านั้นก็ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะ